แม่เคยเตือนฉันไว้เสมออย่าเปิดประตูบานนั้นไม่ว่าเสียงข้างในจะเรียกร้องแค่ไหนแต่ในคืนหนึ่งฉันทำในสิ่งที่ไม่ควรทำและนั่นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่สามารถปิดมันได้อีกตลอดชีวิต เมื่อคุณเปิดประตูต้องห้ามคุณไม่ได้เปิดแค่ทางเข้าแต่เปิดให้บางอย่างเข้ามาในตัวคุณ และตอนนี้มันไม่ใช่แค่ในเงาอีกต่อไป ฉันอยู่บ้านคนเดียวในคืนที่ฝนตกหนัก เสียงฝนกระทบหลังคาดังไม่ต่างจากเสียงฝีเท้า ไฟในบ้านกระพริบเป็นจังหวะเหมือนใจฉันที่เริ่มสั่น ประตูบานนั้นอยู่สุดทางเดิน บานไม้เก่าสีลอกร่อนราวกับมันไม่เคยเปิดมานานหลายปี แม่เคยบอกว่าห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด แต่คืนนั้นฉันได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเคาะเบาๆจากด้านใน ครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วก็เงียบ ฉันเดินเข้าไปใกล้ ฝ่าเท้ารู้สึกเย็นจากพื้นกระเบื้องชื้น กลิ่นอับชื้นลอยมาแตะจมูก มือของฉันวางบนลูกบิดสนิมเครอะ มันเย็นเฉียบจนฉันสะดุ้ง แต่ฉันก็ยังหมุนมันออก เสียงบานพับครางเบาๆขณะประตูเปิดออก ข้างในมืดสนิทไม่มีแสงลอดผ่าน แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น อากาศข้างในเย็นกว่าปกติ เย็นจนเหมือนลมหายใจฉันกลายเป็นไอ แล้วฉันก็เห็น เงาร่างบางๆขยับอยู่ในมุมห้อง เสียงกระซิบเบาแผ่วราวกับลมหายใจ มันเรียกชื่อฉันช้าช้าชัด หาหะ แพรแพร เสียงนั้นเหมือนแม่แต่ไม่ใช่แม่ เพราะแม่อยู่โรงพยาบาลไม่ได้อยู่ที่นี่ ร่างนั้นค่อยๆก้าวออกจากความมืด หัวเอียงแขนห้อยผิดรูป ดวงตากลมโบแต่ยังคงจ้องมาที่ฉัน ฉันถอยหลังมือสั่น แต่ประตูกลับปิดลงเอง เสียงล็อกดัง แกรก ฉันหันกลับ เธอยืนอยู่ตรงหน้าแค่เอื้อมเดียว เธอพูดอีกครั้งเสียงเย็นเยียบจนสั่นกระดูก แม่บอกว่าอย่าเปิดแต่เธอไม่ฟัง เธอยื่นมือมาจับแขนฉัน มือเย็นจัดเหมือนจับน้ำแข็งเปล่า ฉันกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แสงไฟในห้องกระพริบอีกครั้งแล้วก็ดับสนิท ทุกอย่างเงียบ แม้แต่เสียงฝนก็หายไป ความมืดเข้าครอบคลุมทุกอย่าง และฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป มีลมหายใจแผ่วเบา อยู่ข้างหูของฉัน มันไม่ใช่ของฉันแน่นอน เพราะฉันยังกลั้นหายใจอยู่ด้วยความกลัว เสียงฝีเท้าเดินวนรอบตัวฉัน แต่มองไม่เห็นใครเลย ความมืดในห้องนั้นไม่ธรรมดา มันหนาแน่นจนรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในเงามืด แล้วก็มีแสงบางอย่างวาบขึ้น แสงจากกล่องไม้เล็กๆที่วางอยู่กลางห้อง มันเป็นกล่องเก่าสีซี่แตกบางเล็กน้อย บนฝากล่องมีชื่อฉันเขียนด้วยลายมือแม่ แพร มือฉันสั่นเทาขณะเดินเข้าไปหา ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ฉันเปิดกล่องนั้น ข้างในคือรูปถ่ายใบหนึ่ง เป็นรูปฉันตอนเด็กกำลังยิ้มยืนอยู่หน้าประตูบานนี้ ข้างหลังฉันมีใครบางคนยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาคล้ายแม่ แต่ไม่ใช่แม่ของฉัน เธอยิ้มกว้างเกินธรรมชาติ ตาของเธอดำสนิท ทันใดนั้นเองฉันได้ยินเสียงข้างหลัง เสียงกระซิบเบาๆเหมือนจะลอยผ่านอากาศ เจ้าต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ฉันหันขวับกลับไป ร่างนั้นยืนอยู่ตรงประตู บังแสงทั้งหมด เธอไม่ให้ฉันออกไป และที่น่ากลัวที่สุดคือรอยยิ้มของเธอที่เริ่มกว้างขึ้นเรื่อย หาหะ เหมือนรอยยิ้มไม่มีที่สิ้นสุด ฉันถอยหลัง แต่ห้องกลับยืดยาวออก ทางออกที่เคยอยู่ตรงนั้นหายไป และเธอเริ่มเดินเข้ามาใกล้ขึ้นทีละก้าวทีละก้าว เสียงฝีเท้าของเธอ ดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แต่ไม่มีที่ให้ฉันหลบ ผนังรอบตัวกลายเป็นเงาดำหมุนวนเหมือนหมอก ทุกอย่างบิดเบี้ยวเหมือนโลกทั้งใบกำลังหลุดออกจากความจริง ฉันกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงนั้นกลับกลืนหายไปในอากาศ เหมือนที่นี่ไม่ยอมให้ฉันส่งเสียงออกไป เธอหยุดยืนตรงหน้าฉัน ใบหน้าขาวซีดไม่มีเลือดฝาด รอยยิ้มยังคงอยู่ กว้างขึ้นและกว้างขึ้น เจ้ารู้ไหมว่าทำไมแม่ห้ามเปิดประตูนี้ เสียงของเธอเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความเศร้า เพราะแม่เคยเปิดมันมาก่อน แล้วภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป ฉันเห็นแม่ตอนยังสาว ยืนอยู่หน้าประตูบานเดิม เธอเปิดมันด้วยมือที่สั่นเหมือนฉัน จากนั้นทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงร้องไห้ของแม่ เสียงสะอื้นนั้นดังก้องอยู่ในหัวฉัน แม่แม่อยู่ไหน ฉันเอื้อมมือออกไปแต่กลับจับได้เพียงอากาศ หนาวเย็นและว่างเปล่า ทันใดนั้น เสียงเคาะก็ดังขึ้นจากอีกด้านของประตู แพรลูกอยู่ในนั้นใช่ไหม มันเป็นเสียงของแม่เสียงจริง หาหะ ฉันหันกลับไป ประตูที่เคยหายไปตอนนี้กลับมาอยู่ตรงหน้า มีแสงลอดเข้ามาใต้บานประตู ฉันรีบวิ่งไป มือแตะที่ลูกบิดอย่างไม่ลังเล แต่ก่อนที่ฉันจะหมุนเปิด เธอร่างนั้นกระซิบใกล้หูฉันอีกครั้ง เจ้าต้องเลือก ออกไปหรืออยู่กับแม่ของเจ้าตลอดไป ฉันชะงัก มือยังจับลูกบิดแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด หมายความว่าไงแม่ของฉันอยู่ที่นี่เหรอ เสียงของฉันเบาหวิวเหมือนคำถามลอยไปในความมืด เธอไม่ตอบ แค่ยิ้มด้วยรอยยิ้มเดิม แต่แววตาของเธอเริ่มสั่นไหว จากความว่างเปล่าฉันเห็นภาพปรากฏตรงกลางห้อง แม่นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ในความมืด เธอดูแก่ลงกว่าที่ฉันจำได้ ราวกับเวลาหยุดหมุนในที่แห่งนี้ แม่ ฉันตะโกนเสียงดัง แม่เงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความตกใจที่เห็นฉัน แพรลูกไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงของแม่สั่นเทา หนีไปก่อนที่เธอจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ร่างเงานั้นยืนอยู่ข้างๆ แม่ มือของเธอแตะไหล่แม่เหมือนเป็นเจ้าของ แม่เลือกอยู่เพื่อกันไม่ให้ลูกเปิดประตู เสียงนั้นเอ่ยขึ้นช้า หาหะ แต่ว่าเจ้าไม่ฟัง ฉันรู้สึกเหมือนบางอย่างเริ่มเปลี่ยนในร่างกาย เท้าเริ่มหนัก มือเริ่มเย็นชืด เงานั้นมองฉันนิ่ง หาหะ ที่นี่ต้องมีคนเฝ้าเสมอ เธอยื่นกล่องไม้ที่มีชื่อฉันอีกใบ เหมือนกับที่แม่เคยถือไว้ ถึงเวลาของเจ้าแล้วแพร แล้วแสงสว่างจากใต้ประตูก็ค่อยๆหายไป เหลือเพียงความมืดสนิท และเสียงลมหายใจของใครบางคนที่ไม่ใช่ฉันดังขึ้นจากด้านหลัง ฉันหันกลับไปช้า หาหะ เสียงลมหายใจนั้นใกล้มาก ราวกับมันกำลังแทรกผ่านผิวหนังฉันเข้ามา แต่ตรงนั้นไม่มีใคร เพียงแค่ความว่างเปล่า ลึกเย็นและกลืนกินทุกอย่าง มือของฉันเริ่มสั่น uncontrollably กล่องไม้นั้นยังอยู่ในมือ หนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างใน เสียงกล่องเริ่มสั่น เปิดมันสิ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งข้างหู ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าจะกลายเป็นอะไร ฉันไม่อยากรู้ แต่เหมือนร่างกายไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป มือเปิดฝากล่องออก ข้างในไม่มีอะไร ว่างเปล่า แต่ภายในวินาทีนั้นความมืดจากกล่องก็พุ่งเข้าตา ฉันกรีดร้องแต่ทุกอย่างเงียบ กล่องดูดแสงทั้งหมดไป รวมถึงเสียงของฉันด้วย เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ห้องเดิม ประตูเดิม แต่ไม่มีแม่ไม่มีเงานั้น ฉันยืนอยู่คนเดียว บนพื้นมีกล่องไม้เปล่าวางอยู่ ไม่มีชื่อไม่มีรอยไม่มีความทรงจำใดหลงเหลือ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป คือเงาของฉันมันขยับช้ากว่าตัวฉันครึ่งวินาที และมันไม่ได้ยิ้มเหมือนฉันเลยแม้แต่น้อย ฉันถอยหลังมองเงาของตัวเองด้วยความตกใจ มันยังคงยืนอยู่ นิ่งแต่แววตาในเงานั้นเต็มไปด้วยเจตนาบางอย่าง ฉันยกมือขึ้น แต่เงากลับไม่ยกตาม มันมองฉัน เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง จู่ๆมันก็เริ่มขยับ แยกตัวออกจากพื้น ค่อยๆลอยขึ้นจากผืนเงา ร่างของมันเหมือนฉันทุกอย่าง แต่ดวงตานั้นดำสนิทและเยือกเย็น เจ้าเปิดประตูนั้นแล้ว มันพูดเสียงเดียวกับฉันแต่ลึกกว่าหนักกว่า เจ้าคือข้าและข้าคือเจ้า มันเดินเข้ามาใกล้ ขณะที่ฉันถอยกลับไปติดผนัง เสียงฝีเท้ามันเบา แต่ดังก้องในหู ทุกก้าวหัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อย หาหะ มีเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ได้ในร่างนี้ มันเอื้อมมือมาจับหน้าฉัน ปลายนิ้วเย็นเฉียบแต่นุ่มนวลน่าประหลาด ภาพตรงหน้าเริ่มพร่ามัว ฉันเห็นบ้าน เห็นแม่ เห็นชีวิตที่ผ่านมา และทุกอย่างดับวูบ เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ฉันยืนอยู่หน้ากระจก สะท้อนภาพตัวเอง แต่เงาไม่ขยับตามฉันอีกต่อไป มันยิ้ม รอยยิ้มที่ฉันไม่เคยมีมาก่อน และดวงตาคู่นั้นดำสนิทเหมือนความว่างเปล่าที่ฉันหนีไม่พ้น ฉันยกมือขึ้นช้า หาหะ ในโลกจริงมือของฉันขยับ แต่ในกระจกเงานั้นยังคงยืนนิ่ง มันจ้องฉัน ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยชัยชนะ เหมือนมันรอเวลานี้มานาน จู่ๆมันยกมือขึ้นแต่ไม่ใช่ตามฉัน มันยกมือเพื่อแตะกระจก และมันก็เคาะ แกรกแกรก แกรก เสียงเคาะ3 ครั้ง เหมือนเสียงเคาะที่เคยได้ยินในคืนนั้น ก่อนฉันจะเปิดประตูต้องห้ามบานนั้น ฉันถอยหลัง แต่ขากลับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ จากนั้นรอยร้าวก็เริ่มปรากฏ บนผิวกระจก ตรงที่เงาของฉันเคาะ มันไม่ใช่กระจกธรรมดาอีกต่อไป มันกลายเป็นประตูอีกบาน ประตูที่กั้นไว้ระหว่างโลกของฉัน กับโลกของ มัน ฉันได้ยินเสียงอีกครั้ง เสียงของแม่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงร้อง เป็นเสียงภาวนาเบา หาหะ ลูกต้องสู้อย่าปล่อยให้มันแทนที่เจ้า เสียงแม่ดังจากด้านในหัว เหมือนเธอยังอยู่ในที่มืดนั้น แต่ยังส่งคำเตือนมาได้ ฉันกัดฟันแน่น พยายามท่องชื่อของตัวเอง ฉันชื่อแพร ฉันคือฉัน ฉันยังอยู่ที่นี่ กระจกเริ่มสั่น แสงในห้องกระพริบอีกครั้ง และเงานั้นเริ่มบิดเบี้ยว มันส่งเสียงกรีดร้องแหลมรุนแรง เหมือนถูกบังคับให้หลุดออกจากร่าง ฉันรวบรวมแรงทั้งหมด ยื่นมือไปที่กระจก และตะโกนใส่เงาของตัวเอง ออกไปจากร่างของฉัน ทันใดนั้น แสงสว่างก็พุ่งออกมาจากกระจก แรงจนทุกอย่างกลืนไปด้วยแสงขาววาบ แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิทอีกครั้ง ฉันลืมตาขึ้น ห้องกลับมาเงียบ แสงไฟนิ่งไม่มีการกระพริบอีก กระจกตรงหน้ายังอยู่ แต่เงาของฉันกลับมาเคลื่อนไหวตามปกติ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีแววตาดำสนิท ไม่มีรอยยิ้มประหลาดที่หลอกหลอนฉันอีก ฉันค่อยๆยกมือ ในกระจกเงายกตาม พร้อมกันทุกจังหวะ ฉันยังหายใจอยู่ รู้สึกถึงหัวใจตัวเอง แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าฉันยังเป็นคนเดิมจริงหรือเปล่า ฉันหันไปมองประตูบานนั้น มันยังปิดสนิท เงียบนิ่งไร้เสียงเคาะ กล่องไม้ยังวางอยู่บนพื้น แต่ไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลย เหมือนมันเคยมีแต่อดีตถูกลบไป ฉันเดินออกจากห้องนั้น ขาฉันยังสั่นแต่ฉันก้าวต่อไป ก่อนจะปิดประตู ฉันหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย และในวินาทีนั้นฉันเห็นอะไรบางอย่าง เป็นภาพสะท้อนที่ไม่ควรมี ในบานประตูไม้มีแววตาคู่หนึ่ง จ้องฉันอยู่จากด้านใน นิ่ง และรอคอย ฉันปิดประตูลง แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วหมุนกุญแจ ล็อก ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่ฉันรู้ว่ามันยังอยู่ อาจรอใครอีกคน ที่ไม่ฟังคำเตือน เหมือนฉัน ฉันยืนอยู่หน้าประตูนั้น นิ่งเหมือนเวลาหยุดเดิน ความเงียบในบ้านหนักอึ้ง ราวกับลมหายใจก็ไม่กล้าเคลื่อนไหว ฉันเดินออกจากทางเดินแคบ หาหะ กลับไปยังห้องนั่งเล่น แสงไฟอบอุ่นยังคงเปิดอยู่ แต่ความรู้สึกในบ้านเปลี่ยนไป ฉันรู้สึกเหมือนสายตาบางคู่ ยังคงจับจ้องจากที่ไกล หาหะ แม้ไม่มีใครอยู่ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูนาฬิกา เวลาผ่านไปแค่18 นาที ทั้งที่ฉันรู้สึกเหมือนติดอยู่ในนั้นเป็นชั่วโมง เสียงฝนยังคงตกเบา หาหะ แต่ฟังดูไกลออกไป เหมือนฉันไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเมื่อก่อน จากนั้นมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น จากโทรศัพท์ ข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ข้อความเดียว อย่าลืมล็อกทุกประตูให้แน่นทุกคืน ฉันนิ่ง นิ้วชะงักอยู่เหนือหน้าจอ ไม่มีชื่อไม่มีโปรไฟล์ไม่มีประวัติการโทร ฉันลองกดโทรกลับ แต่ระบบขึ้นว่าไม่มีหมายเลขนี้ในระบบ ขนลุกซู่ทั่วร่าง หัวใจฉันเต้นรัวอีกครั้ง และในจังหวะนั้นไฟในบ้านก็ดับลง เสียงบางอย่างดังมาจากทางเดิน แกรก เสียงเหมือนลูกบิดขยับช้า หาหะ ฉันยืนแน่นิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เพราะฉันแน่ใจว่าเมื่อครู่ ฉันล็อกมันแล้วด้วยมือของตัวเอง เสียงลูกบิดยังคงขยับ ช้าช้า เหมือนมีใครบางคนอยู่ด้านหลังประตู แม้ไฟดับ แต่ฉันยังมองเห็นเงาเลือนรางจากปลายทางเดิน แสงสีเทาอ่อนๆสะท้อนพื้นกระเบื้อง ราวกับมีแหล่งแสงจากอีกด้านหนึ่งที่ไม่ควรมี ฉันก้าวถอยหลังอย่างเงียบที่สุด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในอก ทุกก้าวที่ถอยเสียงลูกบิดยิ่งเร่งจังหวะมากขึ้น และมันก็หยุด ประตูนิ่งสนิท เงาก็หายไป เหลือเพียงเสียงฝนกระทบหน้าต่างอีกครั้ง ฉันคิดจะวิ่งหนีไปจากบ้านหลังนี้ แต่ร่างกายไม่ขยับ เหมือนบางสิ่งตรึงฉันไว้กับพื้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างในความมืด เบอร์เดิมไม่มีชื่อไม่มีที่มา แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ข้อความ มันเป็นคลิปวิดีโอที่ส่งมา ชื่อไฟล์สั้นๆแค่คำว่าแพร มือฉันสั่น แต่ก็ยังเผลอกดเปิดคลิปนั้นขึ้นมา ภาพในจอ คือฉัน ยืนอยู่หน้าประตูต้องห้าม ตอนที่กำลังหมุนลูกบิด แต่ในเงาด้านหลังฉันในคลิป มีร่างหนึ่งยืนยิ้มอยู่ ไม่ใช่เงาของฉัน เพราะเงานั้นยกมือขึ้นช้ากว่าฉันครึ่งจังหวะ และมันยังคงยิ้ม ฉันปิดโทรศัพท์ทันที มือเย็นเฉียบจนแทบไม่มีความรู้สึก แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นใกล้หู เสียงที่ฉันไม่มีวันลืม เธอเปิดมันเองจำได้ไหม ฉันแข็งค้าง เสียงนั้นอยู่ใกล้มาก ใกล้จนได้กลิ่นลมหายใจเย็นเยียบ ลอยผ่านต้นคอ ฉันหันขวับกลับไป เบื้องหลังว่างเปล่า ไม่มีใครไม่มีเงา แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังไม่หายไป หัวใจฉันเต้นรัวเร็ว แรง เหมือนมันจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ ฉันคว้าไฟฉายจากลิ้นชักใกล้ตัว เปิดมันทันที แสงพุ่งออกเป็นลำตัดผ่านความมืด ฉันส่องไปยังปลายทางเดิน ตรงประตูบานนั้น และฉันก็เห็นมัน เงาบางๆรูปร่างเหมือนมนุษย์ ยืนอยู่หน้าประตู หันหลังให้ฉัน ไม่ขยับไม่ไหวติง ฉันขยับแสงไฟฉายเล็กน้อย แต่เงานั้นยังอยู่ ยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น แล้วจู่ๆมันก็เริ่มขยับหัว ช้าๆหมุนกลับมา โดยที่ร่างกายยังคงหันหลังอยู่ เสียงกระดูกลั่นเบาๆดังตามจังหวะการหมุน ดวงตาของมันดำสนิท แต่สะท้อนแสงไฟฉายของฉันเป็นประกาย มันยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มเดิมที่ฉันเคยเห็น ก่อนทุกอย่างจะเริ่มต้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงวิดีโอคอล หน้าจอสว่างขึ้นเอง ชื่อสายเรียกเขาขึ้นว่า แม่ แต่แม่ของฉัน ยังอยู่ที่โรงพยาบาล หลับไม่ได้สติ ฉันมองจอ ลังเล เสียงเรียกเข้าดังต่อเนื่อง ดังขึ้นเรื่อย หาหะ เหมือนกดดันให้ฉันรับสาย และสุดท้ายฉันก็เผลอเอื้อมมือไปรับมัน ภาพในจอ ไม่ใช่ใบหน้าแม่ของฉัน แต่เป็นหน้าของมัน มันอยู่ในกล้อง มองตรงมาที่ฉัน ยิ้มช้า หาหะ แล้วพูดว่า เจ้าเปิดแล้วประตูก็ปิดไม่ได้อีกต่อไป นิ้วของฉันชะงักค้างอยู่บนหน้าจอ คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัว ประตูก็ปิดไม่ได้อีกต่อไป วิดีโอบนหน้าจอยังคงเล่นต่อ ภาพของมันยังจ้องฉันอยู่ แววตาลึกดำเหมือนบ่อไม่มีก้น รอยยิ้มกว้างจนผิดรูปไม่ใช่รอยยิ้มของคน เบื้องหลังมันในจอ คือภายในบ้านหลังนี้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ บ้านในวิดีโอดูเก่าโทรมถูกทิ้งร้าง ผนังร้าวสีลอก และเงามืดเคลื่อนไหวในมุมต่างๆเหมือนบางอย่างกำลังมองจากเงา ฉันปิดวิดีโอ แต่หน้าจอไม่ดับ ภาพยังค้างอยู่ เหมือนมันไม่ยอมให้ฉันปฏิเสธมันได้อีก ฉันเหวี่ยงโทรศัพท์ออกจากมือ มันกระแทกพื้นแตกกระจาย แต่เสียงของมันยังคงดังต่อ เจ้ายังไม่เข้าใจใช่ไหม เสียงนั้นเลื้อยผ่านอากาศ กระซิบมาทุกมุมบ้าน สิ่งที่เจ้าเปิดไม่ใช่แค่ประตู เจ้าเปิดทางให้ข้าเข้ามา แสงไฟในบ้านวูบลง อุณหภูมิในอากาศตกฮวบ ทุกสิ่งเงียบจนฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และประตูไม้บานเดิม ก็เปิดเองอีกครั้ง ช้าไม่รีบเร่งเหมือนมีใครกำลังเชิญ ฉันยืนนิ่ง ขาเหมือนโดนตรึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น ในความมืดหลังประตูนั้น ฉันเห็นร่างของแม่ เธอยืนอยู่ เงียบ นิ่ง ดวงตาน้ำตาคลอแต่ว่างเปล่า ฉันอยากวิ่งเข้าไปหา แต่ในใจรู้ว่านั่นไม่ใช่แม่จริง หาหะ เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นจากเงามืด แผ่วเบาแต่แน่ชัด เจ้ามาไกลเกินจะย้อนกลับแล้วแพร ฉันยืนนิ่ง เผชิญหน้ากับเงาของแม่ในความมืด น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต็มไปด้วยคำถามและความกลัว แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันนึกถึงคำพูดสุดท้ายของแม่ ก่อนที่เธอจะหายไปจากชีวิตฉัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกต้องเลือกสิ่งที่ถูกต้อง ฉันหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก และยื่นมือออกไป ไม่ใช่เพื่อเข้าไปในความมืด แต่เพื่อปิดประตู เสียงดัง ปัง ประตูปิดลงอย่างแรง ลมหายใจเย็นจัดก็หายไปทันที พร้อมกับเงาของแม่และเสียงกระซิบ บ้านกลับมาเงียบ ไฟในบ้านกลับมาสว่าง อากาศกลับมาอบอุ่น ฉันทรุดลงนั่งกับพื้น น้ำตาไหลทั้งจากความกลัว และความโล่งใจที่ยังมีลมหายใจอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเดินทางไปที่โรงพยาบาล แม่ยังคงหลับ แต่สีหน้าเธอดูสงบกว่าที่เคย ฉันจับมือแม่ไว้แน่น กระซิบเบาๆ ว่า แพรไม่เปิดประตูนั้นอีกแล้ว สัญญา ดวงตาแม่ขยับเล็กน้อย เหมือนรับรู้ มือของเธอกระตุกเบาๆ จับตอบกลับมา และฉันรู้ทันที ฉันได้เลือกถูก ประตูหลังบ้านจะยังคงอยู่ แต่หัวใจฉันปิดมันตลอดไปแล้ว และความเงียบ คือคำเตือนที่ไม่มีเสียง ให้ฉันจดจำตลอดชีวิตนี้